วัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับคุณแม่ครับ
วันนี้เหรอครับ วันนี้เรามาตัดไม้ไผ่กันครับผม
อ๋อ จะเอาไปทำอะไรเหรอครับ
เราจะตัดไม้ไผ่ไปทำโต๊ะ
โต๊ะใส่น้ำเหรอครับ
โต๊ะโต๊ะเอามาตั้งของ ตัวเล็กๆโต๊ะเล็กๆเนาะ
อ๋อ
โต๊ะเหมือนใน ตรงไหนอะ
แบบตั้งของตั้งอะไรได้ใช่ไหมครับ เหมือนตั่งใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เป็นโต๊ะตัวไม่ใหญ่นะคะ
อืม
ตัวเล็กๆแต่ไม่รู้ว่าจะได้ จะทำออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนเนาะพี่ตัง
ใช่เรายังไม่ได้ทำแบบอะไรเลยเนาะเพิ่งมาตัดไผ่เนี่ย
เคยทำไหมไม่เคย
ไม่เคยค่ะอันนี้ครั้งแรกของเราเลยใช่ไหมครับ
อ้าวรอดูพี่สตังอ้าวพี่ตังครับ
เราจะเห็นซูเปอร์แมนวิ่งนะครับ
โอ้ซูเปอร์แมนนะคะซูเปอร์แมนตัวน้อยใช่ไหมนี่ไหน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 แม่ขอดูหน่อย อือหืออือหือไหวไหมครับไหวไหมครับ
มดกัด
ไหวไหมครับ อุ้ยเออ เออ เออ เอ้า ไหวไหมไหวไหม
เอาบึ๊ด บึ๊ดจับบึ๊ดจำบึ๊ดจำบึ๊ด
จะไหวไหมไหวไหม
จำบึ๊ด
แม่ช่วยไหมครับ แม่ช่วยดีกว่ามั้งตัวนี้น่ะ วิ่ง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  กี่ต้นแล้วพี่แตงนับหน่อยลูก ได้กี่ต้นแล้วเรา ไหนเอ่ย นี่นะคะ ก็ได้หลายต้นแล้วนะคะเป็นกี่ต้นแล้วครับลูก วันนี้เราก็แบ่งภารกิจกันนะคะวันนี้ก็พี่จุหมุงไปขายน้ำที่ร้านกาแฟเนาะ
สิบแล้วครับสิบต้นแล้วครับ
สิบต้นแล้วใช่ไหมครับโอเค
แบบสิบเอ็ดครับเป็นสิบเอ็ดต้น
ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะทำ โต๊ะนะคะไว้วางขวดน้ำ
วางของ
วางขวดน้ำแล้วก็ทิชชู่ให้แขกตามห้องนะคะเพราะว่า ยังไม่มีโต๊ะวางขวดน้ำให้แขกนะคะก็ ลองดูนะคะวันนี้ไม่รู้จะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะสำหรับโต๊ะไม้ไผ่ตัวเล็กๆนะคะ ไม่รู้หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไม้ไผ่แล้วก็ตัดเอาอยู่ตรงข้างห้องน้ำนะคะวันนี้
ใกล้ๆนิดเดียวบังลมให้เราดีเลยนะแม่เนาะ
ใช่ใช่เป็นลมให้ด้วยนะคะกลางคืนมาก็ช่วยฟอกอากาศเนาะ
อากาศก็สดชื่นดีนะ
ก็ วันนี้ก็ เอากันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะน้องสตางค์ก็ตีไม้แบบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ นิวก็เพิ่งเคลียร์ห้องทำความสะอาดห้องเสร็จนะคะไว้สำหรับต้อนรับแขกแล้วก็พี่อุ๊บที่จะมาเย็นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันดูนะคะว่าวันนี้หน้าตารูปร่างเก้าอี้ไม้ไผ่ตัวเล็กๆเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ส่วนเอ นู่นนะคะข้างๆก็ เสียงรถไถนะคะ เสียงรถไถใครทำอะไรเอ่ยนะคะ น วันนี้คุณกี่ก็ ไถปรับพื้นที่นะคะ ด้านโน้น วันนี้ก็แบ่งงานกันนะคะ รอรับลูกค้าแล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้มันดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะคะ ปกติมุมนี้ก็ยังเห็นเป็น หญ้ารกๆนะคะ ตอนนี้ก็โล่งโปร่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นกองดินตรงนี้ก็หายไปเรียบร้อยนะคะ ก็พยายามดันเข้ามาฝั่งด้าน ครัวหลังห้องน้ำตรงนี้ให้มันเต็มพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะ จัดเป็นสวนนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเราจะเพิ่มเป็น สวนกล้วยไม้ เอ้ยไม่ใช่สวนสวนกล้วยไม้สิคะ สวนดอกทานตะวัน <laughs> อยู่ฝั่งด้านนี้ด้วยนะคะ ก็กำลังเตรียมแปลงกันเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นลานในการมากางเต็นท์นอนได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมเนาะ ใครที่อยากกางเต็นท์ก็สามารถมากางเต็นท์ได้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวติดตาม เอ่อรับชมคลิปต่อไปนะคะว่า เก้าอี้ไม้ไผ่จะเป็นเก้าอี้ไม้ไผ่กันหรือเปล่านะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องกาแฟกกอก แล้วก็ช่องคุณกี่กาแฟกกอกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ